ก้าวขวาก่อน 3 2 เริ่ม ไปเหมือน high knee แล้ว B skip เหยียดไป วางต่อเนื่องสลับไปมา ไป 39 นะครับ ดูซิไปจบตรงไหน ขาไม่ยาวจนเกินไป นึกถึงจังหวะ overstride ของเรา พอเรากำลังจะวางขาแล้ว lean ตัวตามมาด้านหน้าเล็กน้อยด้วย ตรงวาง เอนพับตัว 39 โอเค